ไม่เจอกันเลยยิ่งดี
จือหยวน จะต้องกลับมาที่จิ้งหนานอย่างปลอดภัย ดูดอกลำพึงผลิบาน
ท่านพี่หมิงซี เวลานี้ฟื้นคืนชีพกองทัพสกุลตี้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อชาติหรือเพื่อครอบครัวก็ล้วนเป็นทางเลือกที่ถูกต้อง ข้าเข้าใจในความตั้งใจของท่าน แต่ท่านไม่จำเป็นต้องใช้ความตายเพื่อกระตุ้นเลย
หยุด ทำไมทัพข้าได้รับรายงานว่าแคว้นเป่ยฉินกำลังรวบรวมกองทัพเตรียมจู่โจมเมืองจุนเซียนแล้ว เจ้า
เมืองชิงหนานเป็นป้อมปราการกองทัพหลักของต้าจิ้ง แต่เมืองจินเซียน เป็นแค่คูเมืองทางด้านหลังไม่มีแม้แต่กองกำลังเสริม พวกเขาไปเมืองจินเซียนทำไมกัน
ยะ คุณหนูได้รับจดหมายลับมาฉบับหนึ่งเหมือนกับว่าจะเป็นใต้เท้าลั่วส่งมา
ใต้เท้าลั่ว
อืม ท่านดู
จือหยวน หวังว่าเจ้าได้รับจดหมายนี้แล้วจะสบายดี ข้าสบายดีจะวางใจได้ ก่อนที่หานเย่จะลงโทษข้าได้สลับสุราพิษข้าถึงได้แซงตายแล้วรอดมาได้ ตอนนี้ได้รับความช่วยเหลือจากหอเชียนเย่นำตัวโม่ซวงมาทำข้อตกลงกับเหลิงเป่ยและนำอันหนิงกลับคืนมาที่เมืองจุนเซียนแล้วเจ้าสู้ศึกอย่างเต็มกำลังเถอะไม่ต้องกังวลใจ
ลั่วหมิงซียังไม่ตาย เหตุใดกองทัพแคว้นเป่ยฉินถึงต้องไปเมืองจวินเซียน หรือว่าเหลิงเป่ย ต้องการจะแก้แค้นเขา โอกาสที่จะแก้แค้นให้อันหนิงมาถึงแล้ว ทั้งกองทัพจงฟังข้าตามข้าไปเมืองจวินเซียน
ขอรับ
เมืองชิงหนาน
ครั้งแรกที่ข้ามาเมืองชิงหนาน เพื่อมารับดวงวิญญาณของเหล่าทหารแปดหมื่นนายกลับเมืองหลวงตอนนั้นบนผืนดินแคว้นซีเปย ไม่เหลือกองทัพแล้ว มีเพียงแค่กระดูกที่กองอยู่ในหลุมยักษ์นี้เท่านั้นที่รอข้าอยู่ ตอนนั้นข้าคิดว่า ข้าจะต้องทำให้ปวงประชาได้อยู่กันอย่างสงบสุขตลอดไป ครั้งที่สองที่มาเมืองชิงหนานนี้ คือตอนที่ข้าได้ยินข่าวว่าอันหนิงเสียชีวิต ตอนนั้นข้าสู้รบจนมาถึงที่นี่ แต่พอท้ายที่สุดแล้ว ข้ากลับไม่สามารถแก้แค้นแทนอันหนิงได้ ครั้งที่สามที่ข้ามาถึงเมืองชิงหนานนี้ คือเพื่อมาบอกลาท่าน หานเย่ ชีวิตที่เหลืออยู่นี้ข้าไม่อยากก้าวข้ามมาที่เมืองภูเขาล้อมรอบนี้แม้อีกก้าวเดียว
ได้ จือหยวน ไปจากเมืองชิงหนานเถอะ
ก็ควรเป็นเช่นนั้น ไม่เจอกันเลยยิ่งดี
จือหยวน เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรู เจ้าต้องระวัง เจ้าต้องกลับมาที่จิ้งหนานอย่างปลอดภัย ดูดอกลำพึงผลิบาน
อะไรอาวรณ์ไปก็ไร้ประโยชน์ ก่อนที่สงครามจะจบลง ทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด
ไม่จำเป็นต้องเจอกันอีกแล้ว